วันนี้เราจะทำเมนูหมูน้ำตกกันนะจ๊ะ อุปกรณ์ของเราก็มีต้นหอมผักชีใบเลื่อยหัวหอมเนาะต้นหอมผักชีมีมะนาว และที่สำคัญก็คือหมูซึ่งตอนนี้เราอบอยู่ในหม้อทอด เดี๋ยวเราต้องหั่นพวกนี้เตรียมไว้ก่อน มะนาวก็มะนาวปลูกเองมะนาวบ้าน เนื้อน้ำดีมากเนื้อโอ้แล้วก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะจ๊ะ เหลือหมู เดี๋ยวไปดูก่อน ที่ลืมไม่ได้เลยข้าวคั่วนะคั่วเองหอมๆนี่อันนี้หมูเราที่เราอบมาเสร็จแล้วนะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นนี่กำลังดีเลย ว้าวอันนี้เป็นคอหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆชิ้นไม่ต้องใหญ่มากประมาณนี้อันนี้เราก็หั่นหมูหั่นอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะอุปกรณ์เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะอันนี้จะเป็นพริกป่นเราชอบกินเผ็ดมากเดี๋ยวเราจะเอาหมูไปรวนกับไฟอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ พอให้มันสะดุ้งสะดุ้งไฟเนาะ จากนั้นปรุงด้วยน้ำปลา ตามด้วยผงนัวนิดหน่อยนะ บีบมะนาวตามชอบเลยจ้า ใครเปรี้ยวก็ชอบใส่เปรี้ยวนะ แล้วก็ต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วจ้า เราชอบข้าวคั่วเยอะๆ ตามด้วยพริกป่น เรานี่ก็กินเผ็ดสุดเหมือนกัน ใครไม่กินเผ็ดก็ใส่น้อยหน่อยนะคะ แค่นี้เราก็ได้เมนูหมูน้ำตกไว้กินแล้วนี่